ฮะ สเตอร์เลิกดังแล้วนะ สเตอร์เลิกดัง
ไปเปล่า ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวข้าวเขาหก
เดี๋ยวข้าวหก เดี๋ยวเขาอดกินข้าว
ยกล้อยกล้อ
เดี๋ยวเขาอดกินข้าว เราจะรออะไร มึงบอกอีกแล้วเหรอ โอ้ย หมอบอีกแล้วครับงานนี้
ยังไม่มองยังไม่มอง
มึงไม่หมอบเหรอ เมื่อกี้มึงหมอบนิดนึงนะ
จอดแล้วขับเลยจอด
เดี๋ยวข้าวหกเดี๋ยวข้าวหก
เดี๋ยวข้าวหก
บรรยากาศทุ่งนา ไอ้นั่นก็ดี ไอ้นี่ก็ดี ที่นี่ทุ่งนาฟ้าสวยนะ มันจะตกรถอยู่แล้ว ขโมยขโมยแล้วขโมยขโมยแล้วขโมยหัว ขโมยหัวคุยฉันจัง เขาอยู่นานไหนวะ ไอ้แจ้งบอกว่าให้กูบุก โอ้ย
อยากบ้างนะจ๊ะน้อง รถเขาติดเหรอ
เออ ไหนรถเกี่ยวข้าวอะ อ้าว
เดี๋ยวเราเข้าก่อนเราเข้าก่อน อยู่นู่นอยู่นู่น
ข้าวหกโอ้ย
กินกันเพลินเลยกู
ไม่เป็นไรหรอก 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 กับข้าวครับกับข้าว โอ้โห
ดูมีเขาด้วยนะ
แล้วเกี่ยวยังไงวะ ตรงนี้เขาเกี่ยวข้าวไว้อยู่
อยู่นู่นอยู่
นู่นป้านู่นป้ารถเก๋งใครอ่ะ
ไม่รู้
อยู่ข้างในเหรอ ว่านาเดิมเลย ขับเข้าไปใช่ไหม ขับเข้าไป ไปเหรอโอ้โหทาง เฮ้ยทางนี้เราไม่เคยมาเว้ย Best boy, best boy. What you gonna do? What you gonna do when I come for you?
อยู่นี่
นู่นไงแล้วเกี่ยวข้าวอยู่นู่น
รถเกี่ยวอยู่ทางนี้ก็มี
เขาขับมา
อ๋อไปทางนี้ไปทางนี้ตามผู้เชี่ยวชาญ
แต่ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ไม่น่าแขวนกันเลยงั้น
ข้าวหกเลย
เว้นกันเลย
เดี๋ยวรถรอ
อะไร
ทำไมอะคะ
ก็ต้องทำไมก็สวยอยู่
มันไอ้นี่มันหลุดไง
มึงกินได้ไหมอันนี้ให้หมาดิกินดิ อันนี้เอาทิ้งเหรอ
ทำลายหลักฐาน
อุ้ยเสียดาย
ดินกินไหมล่ะน่ะลงไปกิน
หิวข้าว
ตาโดนหยิบใส่อ่ะนะ
เดี๋ยวรถ
แสงตรงนะ
อ่านข้าวถูกไว้
ก็แสงตรง
ดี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  ได้เงินแล้วกับแจ๊ค
เฮ้ยทำไมมันหลุดอ่ะ
หลุดเป๊ะหรือเป๊ะเลย
เออฝากล่องมันหลุดอ่ะ
นี่โทรศัพท์กูยังไงมันปะ
ฝากล้องไม่มีคุณภาพ
เออมันแลเหมือนไม่ดีเลยอ่ะ
วะ ไอ้โทรศัพท์กูเป็นไงไม่ กูดีนะ
เพื่อนถือ
กูยังเว้นเลยโทรศัพท์กูมาความศัพท์กูสวยแต่มันก็โจรขโมยแล้ว
ปะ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 
โอ้ย
โทรศัพท์ทางโล่งๆเราก็จะ
นู่นไงทางนู้นอ่ะ
ไม่เข้าทางนู้นน่ะ รถเกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
มีน้ำใจ
เราชอบลำบากลำบน
ลำบากลำบนเธอจึงไปหาคนดีกว่า
เธอจึงไปต่อไอ้โดน
โอ้โห
ไอ้โดนเดินลงนี่ดิ
เดินนี่ดิ
พี่เห็นหนาค่ะพี่โดน
ลงไปที่กระโดด
พี่เห็นหนาค่ะ
หนาคือ
เดินข้างๆกันแล้ว
ดูหนา
หนาคืออะไรวะ หนาคือใครวะ
หนูนะ
เออดูหนา
ข้างกัน
ไอ้เหี้ย
ใหญ่ไหม
แล้วเกี่ยวพังอีกแล้วเหรอ
โอ้ยมันจะลงไปกันแบบนี้เนี่ย
ไอ้ดินมาเบา ทำให้ถ่ายดีๆ โอ้ยลำบากลำบน
เหมือน
ว่าเราเดินอ้อมไปตรงนี้ก็ดีวะ <coughs> โว้ว
ตามมาส่งค่ะ
อุ้ยมันแหลมมันเนี่ย
ค่ะ
เดินทางนี้ดีกว่าไหม
เหมือนกันแล้วเราอยู่ฝั่งนี้ ไป
มันเหมือนกันเหรอ
คนเดียวก็อิ่มแล้ว
กินตีนไหมครับ
เอ้ยสองคนนะคนละคนว่ะ
โอ
อ้วน้งั้นเลย
กินตีนได้ไหมครับ
ถึง
จะพูดคำหยาบ
มันอยากมา
น้ำหมูก็กินตีน
ตีนไก่ เฮ้ยไม่ ไออะไรนะ อะไรนะเต็ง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 อะที่มันออกมาจากป่า เต็งแกเต็งเกอะ เราไปต่ออีพีสอง